วันนี้เราก็มากันที่บรทนะครับ บริษัทรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานไทยจำกัด หรือว่า เอฟ เอส อี ซี เอ วี เอส อี ซี นะครับ อันนี้เป็นบริษัทลูกนะครับ ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า Core Service หรือว่าการบริการพื้นฐานของทอทเนี่ยได้มาตรฐาน ที่นี่ Suvarnabhumi นะครับ ก็มีคนของที่ทำเกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะฮะสามกะกะละห้าร้อยคนนะฮะนี่เฉพาะตรวจค้นนะครับก็พันห้าร้อยคนเข้าไปแล้วนะครับและส่วนอื่นๆอีกประมาณสองร้อยคนนะครับวันนี้จะพามาดูกันครับว่าการทำงานเขากว่าจะคัดได้แต่ละคนขึ้นมาเนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานมากน้อยขนาดไหนนะครับมาตรฐานไม่ใช่มาตรฐานที่ทอทกำหนดเองนะครับมโนเองใช้ดุลพินิจเองไม่ได้นะครับจะต้องมีสำนักงานการบินพลเรือนหรือว่ากพทนะครับซึ่งเป็น regulator หรือผู้คุ้มกฎเนี่ยมาคอยดูมาตรฐานว่าเราใช้ได้หรือเปล่า แล้วตัวสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยก็ต้องถูกตรวจสอบโดย ไอ เค โอ นะครับ International Civil Aviation Organization เนี่ยของ ยู เอ็น เนี่ยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะมาเป็นผู้ตรวจค้นนะครับหรือว่าผู้รักษาความปลอดภัยให้พวกเราเป็นพันๆคนต้องผ่านกระบวนการค่อนข้างมาก นอกจากผ่านกระบวนการไม่พอนะครับทางกพทก็ต้องมีการมาสุ่มตรวจเป็นระยะนะครับใครตกนะครับใครปล่อยของอะไรที่มีอันตรายหลุด ก็ต้องถูกกลับไป train ใหม่อีก ยี่สิบ ชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้าไปพิธีเปิดศูนย์ฝึกอบรมกันนะครับไอ้ศูนย์นี้ไม่ได้ง่ายๆนะคือกว่าจะมีกว่าจะมีได้เรามีการลิงก์ภาพมาจาก terminal นะครับ เพราะฉะนั้นเราเด็กฝึกงานเราไม่ต้องไปเกะกะที่หน้าอาคารผู้โดยสารนะครับ ตรงตรงจุดที่เขาทำงานกัน เราจะลิงก์ภาพมาเลย
สวัสดีครับ
ก็หลังจากพิธีเปิดห้องฝึกอบรม computer base แล้วเนี่ยวันนี้ก็ถือโอกาสได้ท่านปิตินะครับสิริกานนท์นะครับได้ท่าน ซี อี โอ ใหม่ถอดด้ามแต่ประสบการณ์นี้สุดยอดตั้งแต่อยู่ทอทแล้ว
ขอบคุณครับครับ
พาเดินชมหน่อยว่าเรามีวิธีการ training อะไรกันยังไงนะครับแล้ว train เสร็จตอนทำงานเขาอยู่อะไรกันยังไงบ้างให้บริการคนที่มันยากนะคือ
ครับ
อยู่ๆจะให้
ใช่ฮะ
พนักงานผู้ชายไปจับผู้โดยสารผู้หญิงก็ไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่
ต้องอบรมกันก่อน
ต้องต้องอบรมกันก่อน
ความสุภาพความเรียบร้อย
ครับ ประการแรกคือคุณสมบัติก่อนนะครับนอกจากมีคุณสมบัติจบการศึกษาระดับไหนแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องดูประวัติอาชญากร
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่าคนที่จะมาทำงานเนี่ยจะผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรมาก่อนล่วงหน้าทุกทุกทุกคนนะครับเมื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรดู
ครับ
physical นะครับสภาพร่างกายบุคลิกต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วจึงเข้าสู่แผนการฝึกอบรมที่ได้รับการเห็นชอบของบรทเนี่ยก็ได้รับการเห็นชอบจากททนะครับซึ่งแผนการฝึกอบรมของททก็ได้รับความเห็นชอบจากกบท
ครับ กพทอีกทีหนึ่ง
นะครับ การเรียนการสอนเป็นอย่างนี้ครับ
ซึ่งกพทก็ดูถูก ไอ เค โอ เขาตรวจอีกทีหนึ่ง
ก็ไอเคโอ ก็มา audit สำนักงานการบินพลเรือนอีกทีหนึ่ง
ครับ ไอแผนโหดๆเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างครับก่อนจะรับพนักงานนอกจากดูประวงประวัติอาชญากรรมแล้วต้องมา
ครับ
ต้องมาฝึกอบรมอะไรบ้างครับ
ฝึกอบรมก็คือแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับภาคทฤษฎีนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วอีกโหดหนึ่งคือตำรวจนะฮะก็คือพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัย
ครับ อืม ครับ
เป็นพรบตำรวจได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกอบรมตามหลักสูตรของธุรกิจรักษาภัยเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ
ครับ ครับ
จากนั้นก็เข้าสู่หลักสูตรการรักษาความปลอดภัยการบินแล้วนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
คือส่วนที่เกี่ยวกับวินิจฉัยภาพดูจอเขาเรียกว่าเป็นพนักงานตรวจค้น
ครับ ครับ
ส่วนพนักงานจรา
วันนี้ที่เราจะมาดูนี่เฉพาะเป็นส่วนของฝึกอบรมทางด้านการบิน
จริงๆห้องจริงครับด้านการบิน
ก่อนที่มาฝึกอบรมของเราเนี่ยไปโดนฝึกอบรมของตำรวจมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ มารอบรอบหนึ่งละซึ่งซึ่ง
อ่า อันนี้ของ ของบลทหรือ เอฟ เซก เนี่ยจะเป็นดูเฉพาะส่วนฝึกอบรมเฉพาะการบิน
ครับ คือโรงการบินนะครับพอฝึกอบรมการบินซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราก็นำหลักสูตรของตำรวจมาสอนได้นะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของการบินเนี่ยก็จะแบ่งเป็นภาคทฤษฎี สี่สิบ ชั่วโมง
สี่สิบชั่วโมง
นะครับก็จะต้องพนักงานรักษาความปลอดภัยทุกคนเนี่ยต้องรู้เขาเรียกว่า security awareness นะครับคือสิ่งแวดล้อมด้านการรักษาความปลอดภัยเนี่ยการระแวดระวังนะครับเห็นอะไรตรงนี้มี
ครับ
ไม่มีกระเป๋าแล้วอยู่ดีๆมีกระเป๋ามาตรงนี้
ครับ ครับ
หรือคนที่มีบุคลิกลักษณะอย่างนี้กระทำแบบนี้ น่าจะเข้าข่ายเข้ามาแทรกแซงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ก็เป็นวิชา
ครับ
security awareness
ไอ้สี่สิบชั่วโมงก็มาอยู่ในห้องนี้
อยู่ในห้องนี้
นี่ห้องนี้เราสอนได้ทีประมาณกี่คนครับ
ก็สี่สิบ คน
สี่สิบคนครับ
ครับ ก็ ก็นอกจากสอนภาคทฤษฎีต่างๆนะนอกเหนือที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจร่างกายละ จะเห็นได้ว่าเวลาเรา
อืม
ผ่านจุดตรวจค้นเนี่ยนอกจากกระเป๋าเราเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ดูจอแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะต้องตัวเราเนี่ยต้องตรวจร่างกาย เพราะฉะนั้น
อืม
การตรวจร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าการใช้เครื่อง hand scanner อย่างเดียวไม่พอมันจะต้องมีการสัมผัสว่า
อืม ครับ
มีการซุกซ่อนอยู่ที่ไหน จุดซ่อนเร้นต่างๆซึ่งตรงนี้เราต้องเน้นย้ำให้พนักงานเรามีความกล้าที่จะทำการ
อืมอืม ครับ แต่ผู้หญิงก็ตรวจผู้หญิงผู้ชาย
อบรม ผู้หญิงตัวผู้หญิงผู้ชายตัวผู้ชายผู้หญิงตัวผู้ชายได้ด้วย
ผู้ชายตัวผู้ชายครับ อ๋อ แต่ผู้ชายตรวจผู้หญิงไม่ได้
ครับ ผู้ชายตัวผู้หญิงไม่ได้ครับ
ครับอืม
ก็นอกจากนั้นจะมีการตรวจยานพาหนะ
อืม
ซุกซ่อนยานพาหนะใต้ท้องรถไหมมีวิธีการตรวจด้วยไง
ครับ
ซึ่งซึ่งททก็พัฒนาไปถึงเครื่องเอ็กซเรย์รถไปแล้วนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นยังไม่พอในห้องเรียนนะครับ เมื่อเมื่อครบ สี่สิบ ชั่วโมงแล้ว ก็จะต้องไป on the job training
อืม
หรือไปฝึกปฏิบัติหน้างานละหน้างานละ
หน้างานไปที่หน้างานอีก
ที่กบทเน้น
อันนั้นเขาเขากำหนดชั่วโมงไหมครับ
เขากำหนดชั่วโมงไว้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
ชั่วโมง
อันนั้นร้อยสิบสองชั่วโมง
เนี่ยฮะ
อันนี้สี่สิบชั่วโมงมันอยู่ที่นี่
สี่สิบ ชั่วโมงในห้องเรียนละคิดเป็นวัน
นี่วัดวันละกี่ชั่วโมงได้สี่สิบชั่วโมง
ก็วันละประมาณ เจ็ด ชั่วโมงมีเบรกฮะก็ใช้ประมาณ
เจ็ดชั่วโมง อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งบวกลบพักก็
อืม
สิบสองประมาณ
ครับ
สิบสอง วัน
ครับ
ฮะ
ครับ ไปที่ไปไปหน้างานอีกร้อยสิบสองชั่วโมง
ก็จากนั้น จะไปหน้างานอีก หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมงในจำนวน
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมงนั้นน่ะแบ่งเป็นตรวจร่างกายตรวจรถ
อืม
ดำเนินการต่างๆ ที่ฐานที่จริงและอีก สี่สิบ ชั่วโมงในนั้นน่ะไปตรวจ ด้วยการวินิจฉัยภาพ ซึ่งเรามีห้องซี
วินิจฉัยภาพ
บีทีวินิจฉัยห้องฝึกอบรมวินิจฉัยภาพอีกห้องหนึ่ง
ครับ ซึ่งไอ้สี่สิบชั่วร้อยสิบสองเนี่ยสี่สิบชั่วโมงวินิจฉัยภาพแต่อยู่ในร้อยสิบสองนะฮะ
อยู่ในหนึ่งร้อยสิบสองแต่แต่มันอยู่แบบ
อยู่ในร้อยสิบสอง
ค่อนข้างการวินิจฉัยภาพเนี่ยกฎของของเราเนี่ยกฎของกบทเนี่ยดูได้ยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นท่านคิดดูนะฮะท่านท่านจะวินิจฉัยฝึก
ครับ
โอ เจ ที ให้ได้สี่สิบชั่วโมงไม่ได้เรื่องง่ายนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งชั่วโมงท่านจะเก็บได้หกสิบนาทีนะฮะในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านเก็บได้แค่ยี่สิบนาที
ครับ อืม
ท่านคิดดูนะก่อนจากท่านจะเก็บได้หกสิบนาทีท่านก็ต้องไปสามชั่วโมงจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นการสู่วินิจฉัยภาพเนี่ยจึงใช้เวลากระบวนการต่างๆเนี่ยจะมาเสียเวลาตรงตรงนี้ที่สุด
ครับ อืม แล้วถ้าใครเขา
ครับ
สนามบินไหนเขาไม่ได้มีห้องวินิจฉัยภาพ
ครับ
ก็ต้องไป โอ เจ ที คือ on the job training
on the job training ที่หน้างาน
ก็ต้องไปเกะกะหน้างานเขา
ไปเกะกะหน้างานจริงๆเนี่ยการวินิจฉัยภาพเนี่ยขึ้นอยู่กับความรู้ทักษะ
ครับ
บทเรียนที่เรียนมา
ครับ
กับประสบการณ์นะครับคือถ้าผ่านประสบการณ์มากขึ้นเท่าไหร่การเห็นภาพอันตรายวัตถุอันตรายมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้การวินิจฉัยแม่นตรงขึ้น
ครับ อืม อืม
มีความรวดเร็วในการตรวจพบ
อยากดูความเป็นอยู่พนักงานตอนเขาทำงงทำงานเนี่ยแล้วยังไงอืม
ครับ ความเป็นอยู่ สำคัญสำคัญที่สุดคือห้องพักครับ
ครับ อ่า โอ้โห มาดูนี่สวยงามจริงสะอาดสะอ้าน
ฮะ ครับนี่นี่ก็เป็นห้องนอนที่ทำไมต้องมีห้องพัก
ครับ ครับ
มาพักได้เหรอ
ครับ
มันมีอยู่สองแบบนะฮะแบบแรกคือกฎหมายแรงงาน
ครับ ครับ
กฎหมายแรงงานเนี่ยห้ามทำงานติดต่อกันห้าชั่วโมงเขามีสิทธิ์พักหนึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ได้จะกินข้าวก็ได้จะมานอนก็ได้
ครับ อืม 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 อืม
หรืออีกแบบหนึ่งคือเราทำงานไปแปดชั่วโมง
ครับ
ให้น้องมาพักผ่อน
อ่า จะได้ไม่มีหลับยาม
ใน อ่าไม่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 
อ่าเห็นยามชอบหลับอะไรเงี้ย อ่าไม่มีเพราะเราได้มีงานพัก
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าทำงานครบแปดชั่วโมงแล้ว
ครับ
เราเราพักอีกแปดชั่วโมงเนี่ยก็สามารถมาทำงานอีกแปดชั่วโมงได้
ครับ ครับ
คือเพราะว่าไม่ได้ถือว่าเป็นการทำงานต่อเนื่อง
ใช่ใช่
เขาจะได้ไม่ต้องกลับบ้านที่อยู่ไกลคือ
อ่า
Suvarnabhumi เนี่ยเป็นท่าอากาศที่ไกลจากชุมชนไกลจากบ้านพักมากเพราะฉะนั้น
ไกลด้วย อืม ครับ
เราจึงทำห้องพักให้เพียงพอต่อพนักงาน
ครับ แน่นอนคน คนรักษาความปลอดภัยเราตัวเขาเองเขายัง
ครับ ใช่ฮะ
สุขภาพไม่แข็งแรงนี่จะมาดูแลเราได้ยังไง
ต้อง ผมผม ในฐานะผมเป็น ซี อี โอ เนี่ย
อืม
ผมให้ความสำคัญกับสภาพความเป็นอยู่ของพนักงานสูงสุดครับที่
ครับ ครับ ทำไมมีสองห้องแค่นี้
ก็คือต้องแยกชายหญิงครับฮะฮะ
ครับห้องนึงถ้ากี่เตียงได้ครับนี่ห้องที่
ห้องหนึ่งก็ประมาณสามสิบเตียงสองสองห้องครับ
สามสิบสี่สิบเตียงนะครับ สองห้อง
ครับนี่นี่เป็น
อืม
สำหรับผู้หญิงห้องนี้สำหรับผู้ชาย
ครับ แอร์เย็นดีนะ
ครับ แอร์เย็นครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องพยาบาลด้วยเพราะว่าตามกฎหมายแรงงานเนี่ยต้องมีพยาบาลเนี่ยคอยสามารถดูแลได้ตลอดเวลาครับ
อืม อ่าจะพาเราไปดู ครับ ครับ ที่ห้องพยาบาลเนี่ยเราหมอเอามาจากไหนพี่
ครับ มี เราจ้างพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเดี๋ยววันนี้จะเจอพยาบาล
ครับของ ของบลทจ้างเอง
บ่อยๆทางเองครับ
ถึงระดับไหนระดับไหนก็ต้องต้องส่งต้องส่งไปโรงพยาบาลอย่างนี้เราต้องมีคอนแทคมัน
อ๋อแต่ถ้า มีความจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลเราก็มีสามารถไปรักษาพยาบาลได้เรามีประกันสังคม
อืม ครับ
ครับ
ครับ เมื่อกี้ที่พี่บอกใช้ โอ เจ ที ต้อง ร้อยสิบสองชั่วโมง
หนึ่งร้อยสิบสองชั่วโมงครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วในหนึ่งร้อยสิบสองชั่วโมงเนี่ยต้องดูจอสี่สิบชั่วโมง
ครับ ครับ
คำว่าดูจอสี่สิบชั่วโมงเนี่ยตามระเบียบกปทเนี่ยห้ามดูจอติดต่อกันเกินยี่สิบนาที
โอ้โห กว่าจะครบ สี่สิบ ชั่วโมงนี่บานเลยอืม
กว่าจะสี่สิบชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันได้แค่ยี่สิบนาที
ครับ คราวนี้ถ้ามันไม่
ก็
เราไม่มีเทคโนโลยีพวกนี้ก็ต้องไปดูกันที่หน้างาน
เทคนิคเทคโนโลยี
อืม
Computer Based Training เนี่ยมันตอบโจทย์ตรง
ครับ
โอ เจ ที ก็ส่วน โอ เจ ที ไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อ
ครับ
โอ เจ ที เสร็จเนี่ยพอมาปฏิบัติงานแล้วเนี่ยคนที่ โอ เจ ที อย่าลืมนะครับว่า โอ เจ ที ผู้โดยสารจริงเนี่ยเขาอาจจะเจอแต่ผู้โดยสารที่ไม่มีวัตถุอันตรายเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อมาปฏิบัติงานเนี่ยเมื่อเจอวัตถุอันตรายเขาอาจจะไม่เกิดความคุ้นเคย
อืมอืม อืม
หรือไม่ทราบเลย
อืม
หรือทราบแต่ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมี
ครับ เห็นแต่เห็นแต่ iPad เห็นแต่แป้งเด็ก
เห็นแต่ iPad ธรรมดา
เห็นเออ
ของเหลวและเจลเป็นปกติ
เออนั่งนั่งอยู่สี่ชั่วโมงก็เห็นแต่ iPad เห็นแต่
ดูสิ ฮะ
iPad เห็นแต่ครีมทาหน้า
ฮะ เป็นไปได้ที่คนคนหนึ่งอาจจะไม่เจอผู้โดยสารที่พกอาวุธปืนลูกกระสุนปืน
เออ
โหลดมาเลยก็ได้แต่นี่มี
แต่อันนี้มีภาพ มีภาพหลอกเข้ามาไอ้ไอ้
ใช่ครับมีภาพ
เด็กมานั่งดูนี่มองไม่รู้เลยว่าอืมอืม
สาธิต ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องหนึ่งให้ความรู้ก่อนว่า โอกาสที่วัตถุอันตรายแต่ละประเภทที่เขาจะเจอมีอะไรบ้าง
อืมครับ
เสร็จแล้วเราจะทำบททดสอบให้เขาเมื่อเขาดูภาพ
ครับ
ในภาพหนึ่งเนี่ยอาจจะมีวัตถุอันตรายหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างเขาต้อง identify ให้ได้
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาดูดูภาพ บ่อยๆ
คือเอาภาพสดจากใน terminal เนี่ยยิงมาผสมกับภาพที่เรา simulate เข้ามาเลย
ก็คือภาพจาก terminal เนี่ยเมื่อเมื่อดึงเข้ามาเข้าสู่โปรแกรมเราแล้วเนี่ยก็จึงเอามาให้น้องดู
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ ครับอ่าก็เอาภาพสดมาบวกกับภาพไอ้ที่เราจะเอาวัตถุอันตรายแปลกๆให้เขาดู
ฮะ ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อ่าแล้วก็เห็นไปนู่นเลยเชียงใหม่เชียงรายใครเขาจะอยากจะอบรม
ใช่ครับสามารถที่จะอบรมคือกพทบอกว่าเวลาการอบรมข้ามจังหวัดเนี่ยข้ามข้ามพื้นที่เนี่ยขอให้มีครูที่ได้รับการรับรองใบรับรองวิทยากรเนี่ยมานั่งกำกับด้วย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เราสามารถใช้โปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์สามารถถ่ายทอด
อืม
แล้วก็สอนออนไลน์ได้
ก็มีครูมาตรฐานผ่านกพทห้าคน
มีครูมาตรฐานซึ่งตอนนี้ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไป
ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินครู
นะแล้วก็ภาพก็เป็นภาพสดบวกภาพที่ตกแต่งที่อยากแล้วเรา
เป็นภาพ ครับ
train
ใช่ครับ
มาตรฐานเดียวกันแน่นอน
มาตรฐานเดียวกันแน่นอน
ทั่วประเทศอืม
ครับซึ่งซึ่งภาพที่อยู่ในใช้คำว่าไม่ไม่เชิงภาพสดนะครับเป็นเป็นภาพที่ที่มีอยู่แล้วเราเอาภาพนั้นเนี่ยมาประมวลผล
อืม อืม ครับ
เข้าโปรแกรม ซึ่งมีเป็นแสนแสนภาพ
ครับ
เราสามารถแยกประเภทภาพที่ที่มีผู้โดยสารจริงๆเนี่ย
อืม
เดินหรือ วัตวัสดุอุปกรณ์สัมภาระของผู้โดยสารจริงๆเนี่ยก็เอามาแยกแยะเป็นประเภทประเภท
อืมอ่าเอาเป็นภาพจริงดีกว่าอาจจะเออก่อนที่อืม
ให้ อ่าใช้คำว่าภาพจริง
ครับ
ใช้คำว่าภาพจริงแทนภาพสดนะครับเอาภาพจริงๆเนี่ยที่เจอจริงๆเนี่ยเป็นวัตถุอันตรายจริงๆหรือวัตถุไม่อันตรายจริงๆก็ได้ให้
ครับ อืม
สร้างความคุ้นเคยเหมือนวัคซีนนะฮะคือสร้างความคุ้นเคยให้กับให้พนักงานเกิดทักษะ
ครับ ครับ
เมื่อเจอของจริงแล้วจะได้วิเคราะห์ออกมาได้ทันทีในเวลาที่รวดเร็ว
อืม อืมแต่ที่ผมชอบเนี่ยคือมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศเลย
ฮะ มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ
นะเพราะครูที่มีทักษะที่ได้รับการรับรองจากกพทมันไม่ได้เยอะ
ครับ ไม่ได้เยอะครับน้อยมาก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 
ไม่ใช่โอ้โหมีอยู่ห้าคน บินมา Suvarnabhumi ทีได้บินไปเชียงใหม่ทีบินไปภูเก็ตทีกว่าจะ
น้อยมาก น้อยมาก ใช่ใช่ครับ
train เสร็จ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้
ใช้เวลานานมากเลย
ทาง ถูกต้องครับทีนี้
อืม
เอฟ เอก็เลย ผลิตคนที่จะมาเป็น Train the Trainer ตอนนี้กำลัง
อืม
ทำการสอบอีกเก้าคน
ครับ
ถ้าเก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่คนแล้วแล้วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จะได้สามารถขยายเพราะว่าตอนนี้เรามีพนักงาน เจ็ดพัน คน
ครับ
ก็อาจจะต้องมีวิทยากรในจำนวนที่เหมาะสมเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
อันนี้พยาบาลประจำห้องเป็นไงน้องสบายดี
สวัสดีครับ ป่วยกันเยอะไหมวันวันกี่สักกี่คนได้พี่
สิบกว่าคนค่ะ
สี่สิบกว่าคนทุกวันวันละเหรอฮะอืม
บางวัน ใช่ค่ะ แต่ช่วงเช้า
มีกี่คนนะที่ทำงานอยู่ Suvarnabhumi เนี่ยของบลท
อ่าผัดละห้าร้อยวันละสามผัดใช่ครับ
พันห้า
พันห้า
อืมพันห้าอืม
อันนี้เฉพาะตรวจคนนะฮะพนักงานรักษาภัยก็ประมาณสองร้อย
คนค่ะ
ฮะฮะ
อืม
มันจะมีช่วงบางวันก็ห้าสิบหกสิบกว่าคนก็มีค่ะ
อ๋อสี่สิบถึงหกสิบคนเลย
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือลาป่วย
อืม อืม
ป่วยเยอะแต่ว่าช่วงนี้ก็มีการออกนอกพื้นที่ไปด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ไป
แต่เราก็ให้ความสำคัญว่าถึงแม้จะป่วยที่บ้านเนี่ยถ้ามีความต้องการพยาบาลเราก็
ครับ
ส่งไปดูแลด้วย
ไป
ส่วนใหญ่หน้างานนี่เป็นหนักๆนี่เป็นอะไรกันบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอาการปวดท้องเมนประจำเดือนที่เยอะสุดค่ะ
ถ้าถ้าหนักๆอ๋ออืม
ใช่ จะเยอะสุดตอนนี้ใช่ที่เป็นใช่ใช่
ก็มาพักแล้วเราไงถ้าให้ให้ยาแก้ปวดให้อืมอืม
ใช่ค่ะแต่ก็กรณีที่เกี่ยวกับปากมดลูกเนี่ยก็รีบควรให้ไปโรงพยาบาลเลยค่ะเพราะว่าจะมีช่วงของเราที่เป็นก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นประวัติ
อืม อืมเดือนเดือนนี้ต้องส่งโรงพยาบาลเลยสักกี่คนนะครับ
เดือนเดือนประมาณสี่ห้าคนค่ะพยาบาลก็ต้องไปด้วยเวลาเรา
สี่ห้าคน อืมอืม ก็ไม่น้อยนะพี่เดือนเดือนถึง
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย
ทำงานกันต้องหามส่งโรงพยาบาลนี่
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เยอะอยู่
แต่เราก็เรียกรถพยาบาลมารับ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยก็คือส่งรถของบริษัทไปกับพยาบาลเลยใช่ค่ะ
ดูแล อ่าไปที่โรงพยาบาลใช่แต่ถ้าจำเป็นก็เรียกมาได้นะ
อืมอืม
เรียกรถมาได้สำหรับคนที่ป่วยนะคะแล้วก็สามารถมา
อ่า
ครับ
นอนตรงนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
ก็วันๆก็สี่สิบถึงหกสิบคนนะโอเคครับขอบคุณมากครับฝากดูแลพนักงานบลทด้วยนะครับเฉพาะตรวจค้นนะฮะห้าร้อยต่อกะ
สี่สิบหกสิบ ขอบคุณครับ
กะละแปดชั่วโมงนะของเราต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแปดสามยี่สิบสี่
ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ครับ
แล้วตามกฎหมายแรงงานเขาก็ห้ามใช้งานกัน
เกินห้าชั่วโมงต้องพักต้องพักใช่ครับ
ตะบี้ตะบันด้วยนะต้องมีการพักนะเราก็มีห้องพักให้ป่วยส่วนใหญ่เป็นพนักงานผู้หญิงนะบางทีแบบ
ฮะ ประจำเดือน
เอ่อมีรอบเดือนมาอะไรมาก็ต้องมานั่งทำงานนะก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนก็มีภาระต้องรับผิดชอบนะ
ฮะ ฮะ
เราก็จะใช้งานเขาอย่างเดียวก็คงไม่ได้อะคนเจ็บคนไข้ก็ต้องดูแลกัน
ฮะ
วันละสี่สิบห้าสิบคน
ครับ
เยอะเหมือนกันนะพี่สี่สิบห้าสิบคน
เยอะเยอะเยอะเหมือนกันฮะ
นะครับต้องส่งโรงพยาบาลกันเดือนละสี่ห้าคนอยู่
ก็มีห้องอาหาร
ห้องอาหาร
ฮะพร้อมที่จะ
อ๋อแล้ว
เอาอาหารมาทานได้
แต่เราไม่ได้มีขายแล้วก็ซื้อมาจากไหนพี่
ครับ ก็ จริงๆแล้วเรามีแม่บ้านของเราเอง
อืม
ที่คอย ใส่เป็นข้าวแกงใส่ถุง
แล้ว อ๋อแต่บางทีเขาก็พักไม่พร้อมกัน
เขาไปพร้อมกันตอนพอดีช่วงนี้ไม่ได้พัก
ใช่ไหมพักไม่พร้อมกัน อืมอืม
ฮะเดี๋ยวสักเที่ยงเที่ยงจะมี
อืม
อาหารถุงส่วนใหญ่เอาผ้าเอามาทานเองหรือว่า
อืม
ซื้อ
ก็นี่ก็เป็นห้องอาหารนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อไหร่อะพี่อันนี้
จริงๆห้องอาหารมีตลอดเพียงแต่ว่าปรับปรุง จำนวนโต๊ะเก้าอี้ให้มันดูดีขึ้น
อ๋อครับครับอันนี้เพิ่มเพิ่มโต๊ะ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มโต๊ะเพิ่มเก้าอี้
เพิ่มโต๊ะก่อนหน้ามีอยู่บ้างแล้วนี่มาเพิ่มโต๊ะเพิ่มเติมอ่า
ก็ก่อนหน้ามีอยู่แล้ว จริงๆมีตลอดแต่ว่าทำปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นเรื่อยๆ
ไม่แล้วก่อนเป็นบลทมีไหมพี่
มากกว่า เมื่อก่อนจะ
เนี่ยผมเห็นนี่นี่มันบลทเนี่ยเพิ่งมาพ่นเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้ามีมีห้องนี้ไหมฮะ
จริงๆก็มีแต่ว่ามันอาจจะเล็ก
อืมอืม
ตอนนี้เราเพิ่งขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้ได้พื้นที่ขึ้น
ครับ
ครับผม
ก็เมื่อก่อนบางทีผมเคยเห็นนะตอนมันเล็กๆเนี่ย
ฮะ
น้องๆบางคนก็ต้อง
ใช่
ไปนั่งทานกันตรงช่องทางเดิน
ใช่ใช่ฮะใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยฮะ เอาข้าวถุงมา
ใช่ฮะ
มอตโต้ของททนะครับปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจความปลอดภัยเนี่ยเรามั่นใจบริษัทบลทถึงได้คลอดออกมานะครับวันนี้ต้องถือว่าเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของททนะครับพนักงาน เจ็ดพันคน
เจ็ดพันคนครับ
พอๆกับคนททเลยนะครับ
ครับ
บริษัทที่สามารถคลอดมาโดยใช้ระยะเวลาค่อนข้างสั้นผ่านวิกฤตทั้งโควิดนะครับทั้งอะไรต่างๆมานะครับและสามารถยืนหยัดได้และมีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาในครั้งนี้ได้นะครับส่วนตัวผมในฐานะ ซี อี โอ ททนะครับต้องขอบพระคุณพี่ปิตินะครับแล้วก็ทางทีมงานบลทมากๆนะครับ
ครับคุณท่านมากครับ ครับ ครับ ครับ
ที่ทำนำพามาได้ถึงตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
พวกเราชาวทท ก็รักบริษัทลูกให้กันมากๆนะครับสามัคคีกันไหมครับ อืม
ตอนนี้กำลัง ทำการสอบอีกเก้าคน
ครับ
ถ้าเก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่คนแล้วแล้วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จะได้สามารถขยายเพราะว่าตอนนี้เรามีพนักงาน เจ็ดพัน คน
ครับ
ก็อาจจะต้องมีวิทยากรในจำนวนที่เหมาะสมเพิ่มขึ้น
ครับเดี๋ยวหมดวาระจะขอมานั่งเรียนด้วย
ครับ เชิญครับผม
<laughs> สี่สี่สิบชั่วโมงตอนนั้นคงว่างครับผม
ยินดีครับท่านครับ ยินดีท่านนะยินดีครับ